ค่ะ จากโจทย์นะคะก็คือเราจะมีอาคารอยู่ สาม อาคารนะคะ ก็คืออาคารที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ อาคารที่สอง อาคารที่สาม อาคารที่หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สองชั้น ก็คืออันนี้ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่สอง ชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะมี พี ซี ทั้งหมด ห้า เครื่องนะคะ ชั้นที่สองจะมี พี ซี ทั้งหมด สาม เครื่อง ชั้นแรกเนี่ยเราจะตั้ง ไอ พี address เริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือเราตั้งแล้วอันนี้ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตั้งอัตโนมัติ ต่อไปนะคะ ตัว พี ซี เครื่องที่สองก็คือจะเรียงต่อกันมาเลยค่ะ อันนี้เป็นตัว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ส่วนชั้นที่สองเนี่ยเราจะตั้ง ไอ พี address ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ นะคะ แต่นี้มีอยู่ สาม เครื่องเราก็ตั้งเพียง ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ค่ะ มาดูอาคารที่สองค่ะ อาคารที่สองเนี่ยจะมี พี ซี ห้า เครื่องเช่นกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ ไอ พี address ที่ สามสิบเอ็ด ถึง ไอ พี address ที่ สี่สิบ ในที่นี้เราจะตั้งตัวแรกเป็นเครื่องที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ และ สามสิบห้า ค่ะ อาคารที่สองเนี่ยจะมีอยู่ สอง ชั้น ชั้นที่สองจะมี พี ซี ทั้งหมด สาม เครื่อง ตามโจทย์นะคะ ก็คือเราจะเริ่มตั้ง ไอ พี address ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ในที่นี้ตั้งแต่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสาม มาดูอาคารสุดท้ายค่ะ อาคารสุดท้ายก็คือจะเป็นมี พี ซี ทั้งหมด สิบ เครื่อง เราจะตั้ง ไอ พี address เป็น ดี เอช ซี พี นะคะ ก็คือเราตั้งมาจากเซิร์ฟเวอร์ที่สอง ซึ่งเราได้ตั้งแล้วก็จะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่เครื่อง ไอ พี address ที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ถึง ถึงสุดท้ายก็คือ สองร้อยห้าสิบสี่ แต่ว่า maximum เราให้แค่ สองร้อย เครื่องค่ะ แล้วทีนี้เราก็กด save ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้า พี ซี เครื่องที่ สิบสอง เนี่ย เราสามารถเชื่อมไปยัง พี ซี เครื่องที่ ยี่สิบสาม ได้ไหม เราก็สามารถตรวจได้ตรงนี้ค่ะ เราก็จะพิมพ์คำว่า ping นะคะ ping หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งเจ็ดสองจุดสองสาม อันนี้คือ ไอ พี address ของชั้นชั้นบนนะคะ อันนี้ถือว่าเชื่อมเชื่อมต่อกันนะคะ ก็คือถือว่าถูกต้อง เรามาลองอีก พี ซี หนึ่ง พี ซี ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราจะไปยังอาคารที่สามเครื่องที่ห้าสิบแปดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ